เหมือนง่ายๆคำทำนายของผม อยากให้คุณผู้ชมไปดูคำทำนายแบบ 1 นาทีเปลี่ยนชีวิตนะ แบบวิดีโอสั้น ผมบอกไปแล้วนะว่าจะเกิดฤดูสุดขั้วนะ ฤดูกาลสุดขั้ว จะเริ่มเกิดตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2025 เป็นต้นไปนะ หรือพ.ศ. 2568 เราจะได้รับข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ ถ้าผมพูดนี่คือมันจะต้องเป็นข่าวระดับโลก คือทุกประเทศทั่วโลก จะเริ่มมี record หรือการเก็บสถิติใหม่ ในโลกใบนี้ เช่น หนาวจัด ร้อนจัด น้ำท่วมจัด แห้งจัด จะเกิดขึ้น เช่น สมมติถ้าประเทศไหนตอนนี้หนาว เราไม่ต้องไปหาว่ามันหนาวอย่างไร ความหมายคือ อุณหภูมิจะต่ำกว่า 7 องศา โดยที่นะ อยู่ในเมือง ไม่ต้องขึ้นเขา แต่เราจะเห็น 0 หรือ 1 องศาในเมือง แล้วเราจะเห็นหิมะตกในประเทศที่ไม่เคยมีหิมะตก จะตก ประเทศที่บอกไม่เคยแห้งแล้งจะแห้งแล้ง ประเทศที่มีน้ำมากจะแห้งแล้ง ประเทศที่มีน้ำ มีแห้งแล้งจะมีน้ำมาก คือตอนเนี้ยถ้าฤดูกาลมันมาถึงแต่ละฤดูกาลนะ เช่น ฤดูฝน ฝนจะมามากทั่วโลก ฤดูหนาว ถ้าประเทศไหนหนาว จะหนาวแบบ เขาเรียกว่าต่ำกว่า 7 องศาในประเทศที่ไม่เคยเกิด เช่น เลขตัวเดียวในเมือง เช่นเชียงใหม่แล้วกัน แต่เราจะเห็นว่าต่ำกว่า 7 องศาลงไปเรื่อยๆเลยนะ จนเราจะเห็นเลข 0 เลข 1 ในเมือง นี่คือคำทำนาย แล้วมันจะกลายเป็นสถิติใหม่ เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ประวัติศาสตร์ของทุกๆประเทศ เช่น สมมุติอย่างออสเตรเลีย สมมุตินะ ไม่เคยมี 0 องศา 1 องศาในเมืองในซิดนีย์ จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจความหมายผมเนาะ แล้วก็มีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ฤดูกาลจะสุดขั้ว อยากจะให้คุณผู้ชมเตรียมอาหาร เตรียมตัวกินอาหารมื้อเดียว แล้วก็เตรียมน้ำวันละ 2 ขวด เตรียมไว้เถอะครับ คูณไปเถอะครับ ถ้าอยากจะรู้เตรียมยังไง เอาสองอย่างก่อน หนึ่ง มีโอ๊ตมีล เตรียมไว้วันละแท่งสองแท่ง คูณไปเลย 30 วัน สูงสุด 3 เดือน น้ำวันละ 2 ขวดใหญ่ 1.5 ลิตรใช่ไหม 1.5 ลิตรเหรอ 2 ขวด แล้วคูณไปเลย 30 วัน หรือสูงสุด 3 เดือน เตรียมตัวตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 5 วันที่ 5 นะ ธันวาคม 2025 จะเกิดปรากฏการณ์นี้เป็นต้นไป มันจะลงมาเรื่อยๆนะ ทยอยทยอยเตรียมกันก็ได้นะ เพราะที่ผมพูดนี่คือเป็นการเตรียมตัวเพื่อตัวเอง เพื่อคนที่เรารัก ถ้าอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ไม่ลำบากไปกว่านี้ แล้วจำไว้เลยนะ สิ่งสำคัญในเมืองทุกประเทศทั่วโลกนะ นี่หมายถึงว่าฤดูกาลสุดขั้วนี่คือเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2025 เป็นต้นไป เป็นต้นไปนี่หมายถึงว่าปีหน้า ปีหน้า ปีหน้า จะเปลี่ยนแปลงตลอดกาล จะเปลี่ยนแปลงตลอดกาลเลยนะ คุณผู้ชมจะเห็น 0 องศา 1 องศาในเมือง แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหิมะตกในหลายๆประเทศ หรือถ้าร้อนสมมติร้อน 50 องศา 60 มันจะกลายเป็น 70 องศา 77 องศา 67 องศา หรือ 57 องศาเซลเซียส นี่มันคือจะเกิดขึ้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แล้วผมทำนายไม่ได้ให้แตกตื่นครับ ไม่ได้ให้กลัว แต่ให้เราเตรียมตัว ให้เราเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง เพราะผมไม่ได้พูด ผมทำนายดวงตามพยากรณ์นะ แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์นะวิชาการเขาพูดถึงเรื่องอะไร climate change คือการเปลี่ยนแปลงหรือโลกรวน การเปลี่ยนแปลงฤดูกาล อุณหภูมิที่น้ำทะเลหรือแผ่นดินสูงขึ้น กี่องศากี่องศาเขากำลังพยายามกันอยู่ แต่มันเรียกไม่กลับแล้วครับ แต่ผมแค่ทำนายดวงเฉยๆว่ามันมาถึงแล้ว ทั้งหมดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าชอบรายการผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ใช้ชีวิตปกติได้นะครับอ่ะอย่างน้อยผมบอกแล้วนะว่าผมอายุ 56 ปี วันที่ 11 เดือน 11 ปี 2025 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ผมอายุ 56 แล้ว ฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแบบผมนะครับ แล้วก็อ่อนกว่าวัยอ่ะเรามาทำนายดวงเรื่องการงาน อย่าลืมนะบอกไปแล้วนะว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนแปลงสุดขั้วตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2025 หรือ 2568 เป็นต้นไปทั่วโลก ทั่วโลก ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ เราแค่ฟังข่าวทั้งประเทศไทยและทั่วโลก แล้วเราจะฟังข่าวเรื่องแบบที่ผมพูด ในเมืองเชียงใหม่ ในเมืองเชียงรายหรือในเมืองหลายๆจังหวัด ที่เราบอกว่าสมมุติเราตอนนี้เราฤดูหนาวแล้วกัน เราเข้าฤดูหนาวสมมุติ จะไม่เหมือนเดิม ในเมืองเราจะเห็นเลขตัวเดียวตั้งแต่ 7 องศาลงไป เราไม่ต้องไปขึ้นบนภูเขาเพื่อไปดูแมคคานิงอะไรที่คนไทยเรียกแมคคานิงนะผมก็ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเห็นหิมะตก เราจะเห็นลูกเห็บที่แบบขาวโพลนแบบในที่ที่ไม่เป็นเนาะมันจะเป็น